อัลลอฮ์มอบของขวัญมานะว่าอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้ บ่าวของอัลลอฮ์ทุกคนจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์นะ นี่เป็นของขวัญนะ ผู้ที่ตายไม่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์แม้แต่นิดหนึ่ง คนที่ตาย บ่าวอัลลอฮ์นะ ยุคนบีมุฮัมมัดเนี่ย ใครที่ตาย แล้วไม่มีชิริกติดโลงไปไม่มีชิริกติดผ้าขาวไปไม่มีชิริก ติดคันหามไป ไม่มีชิริกชิริกอธิบายยังไง เช่น ไปหาหมอดูตอนลูกจะแต่งงาน ไปหาหมอดูนะ อัลลอฮ์ก็เอาด้วย หมอดูก็เอาด้วยโต๊ะตะเกียเอาอีกผมอย่างน้อยยังมีสามไว้มีอัลลอฮ์ด้วย ก็มีหมอดูนะแล้วก็มีโต๊ะตะเกียมีจิ้งจกอีก ตอนจะออกจากบ้าน นั่งเลยชั่วโมงหนึ่งกว่าจะออก จิ้งจกทักจิ้งจกทักใครสอนนบีไม่ได้สอนแต่โต๊ะสอนเนี่ย โต๊ะกระแชร์สอนไว้มาตอนก่อนที่โต๊ะแชร์จะตายอ่ะ มันจำติดหูเลย แล้วก็หัวเรือพี่น้อง แถวนู่นน่ะ บักประยูน แถว อะไรสงขลา แถวสตูลมีเรือไปหาประมงใช่ไหมมีผ้าเจ็ดสีเขียวแดงเหลืองขาวอะไรก็ผูก คนที่ขับเรือไปหรือพายเรือมั่นใจว่าไอ้ด้ายตรงนี้นะไอ้ผ้าเขียวๆแดงๆนี่นะช่วยปกป้องอันตรายได้ด้วยชิริก ชิริกพี่น้อง อัลลอฮ์พี่น้อง ใครที่มีชิริกติดตัวไปใครที่มีชิริกติดผ้าขาวไปใครที่มีชิริกติดโลงไป แล้วก็ฟังศาสนานะฟังนะแต่ไม่ยอมเตาบาตัว ตัวตะเกียบก็ไป เดินตะวาบเดินตะวาบได้ไหมไม่ได้ตะวาบได้กี่แห่งในโลกนี้ แห่งเดียว เดี๋ยวนี้มีกะบะอันที่สองมาแล้วอยู่ในประเทศอิหร่าน ถ้าจะไปตรงนี้ก็ได้แต่อัลลอฮ์ไม่รับนะ <laughs> ใช่ไหมพี่น้องทั้งหลาย อัลลอฮ์จะให้ของเกิดขึ้นมาเยอะในโลกนี้ไง ฉะนั้นที่หัวข้อนี้นะดีมากเลยนะ ฉันจะไม่ปฏิบัติ ตามใคร <laughs> ถ้าเป็นการขัดคำสั่งของ อัลลอฮ์และรอซูลฉันไม่ตาม เห็นไหมพี่น้อง ถูกลงมาสามรายการนะที่เป็นของขวัญที่ใครให้มอบให้นะอัลลอฮ์มอบให้ท่านนบีคนเดียวพอนะแล้วนบีมาสอนต่อท่านอย่าแอนตี้สุนนะนบี ถ้าปฏิเสธสุนนะนบีจะรู้เรื่องสาวเรื่องกันได้ยังไง แล้วก็นะ นี่อัลลอฮ์บอกอีกนะบอกว่าอัลมุขิมาต ใครที่มีชิริกติดตัวไปนะครับชิริกนี้ เขาจะพบกับอันตรายเขาจะไม่ปลอดภัย เห็นไหม เขาจะไม่ปลอดภัย ชิริกไปน้อง เอาถามว่าอุมมะของนบีมุฮัมมัดเนี่ยคนทำชิริกเยอะหรือน้อย เยอะมากเลย อัลลอฮ์สร้าง มนุษย์มาสี่แบบ สร้างมาในรูปสี่แบบด้วยกันนะหนึ่งสร้างอาดัม พ่อแม่มีไหม ไม่มีต้องการจะโชว์ใคร โชว์อัลลอฮ์ไม่ใช่โชว์อาดัมก็ใช่ป่ะ อัลลอฮ์สร้างอาดัมมาพ่อมีไหมไม่มีแม่มีไหมไม่มีต้องการจะโชว์ใครอัลลอฮ์มีความสามารถสร้างอาดัมไม่มีพ่อไม่มีแม่ ประเภทที่สองสร้างโตฮาวา หรือว่านางอีฟหรือฮาวาเนี่ยเอามาจากอะไรซี่โครง โชว์ใคร ไม่ใช่โชว์โตฮาวาโตใครโชว์อัลลอฮ์ อัลลอฮ์โหมีความสามารถน่าดูเลยนะเอาซี่โครงออกมาสร้างเป็นคนได้นะโอ้โหชั้นหนึ่งจริงๆประเภทที่สามโชว์อัลลอฮ์อีกเหมือนกัน ถูกต้องว่า ฮาวาเนี่ยผ่านพ่อไม่ผ่านแม่ อานบีอีสาอะลัยฮิสสลามผ่านแม่ใช่ไหมพ่อมีเปล่า โชว์ใคร โชว์อัลลอฮ์ไม่ใช่โชว์นบีอีสา พี่น้องชาวคริสเตียนเราเนี่ยไปกราบนบีอีสาอยู่วันนี้ใช่หรือไม่ใช่ อย่างนี้ชิริกไหมลองตายดูสิ ลองตายดูสิ ขนาดเชื่อจิงโจกยังไม่ปลอดภัยเลยไปหาโต๊ะตะเกียยังไม่ปลอดภัยนี่ไปเคารพนบีอีสาเป็นลูกอัลลอฮ์โอ้โหหนักมากเลย เห็นไหมพี่น้อง แล้วก็พวกเราวันนี้ มีพ่อมีแม่ใช่หรือไม่ใช่ ไอ้แต่งหรือไม่แต่งอีกเรื่องหนึ่งนะแต่พ่อแม่มีไหมมีบางทีพ่อมันมาแสดงตัว แม่ก็อุ้มครรภ์อยู่คนเดียวลูกฉันลูกฉันลูกฉันพ่ออยู่ไหนไม่รู้ แต่พ่อมีไหมมี แต่งไม่แต่งอีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่แต่งรับผิดชอบเอาเองในวันกิยามะฮ์ ทีนี้อัลลอฮ์ บอกกับนบีว่าใครที่ตาย แล้วก็มีชิริกติดตัวไปอัลลอฮ์ไม่อภัยโทษให้แต่ถ้าชิริกไม่มีจิ้งจกไม่มี โต๊ะตะเกียไม่มีหมอดูไม่มีท่านทำงานเพื่ออัลลอฮ์หมดเลยนะสะอาดบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ถ้ามีความผิดอัลลอฮ์อาจจะอภัยโทษให้ดีหรือไม่ดีพี่น้อง ขออย่ามีชิริกอย่างเดียวนะพอมีชิริกปั๊บนี่มันโอ้โหอัลลอฮ์เช็คหมดเลยอ่ะ ฉะนั้นพี่น้องครับบางทีเราอาจจะขาดนมาซอาจจะด่าคนนั้นตวาดคนนี้ยืนเป็นหน้าบ้านคนนั้นเอามือเท้าเอวพี่น้องมันสารพัดบารมีทั้งนั้นแหละแต่อย่าให้มีชิริกติดตัวไปอัลลอฮ์อาจจะอภัยโทษในความผิดอื่นๆดีไหมพี่น้อง